ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีคนเลี้ยงแกะน้อยชื่อว่าสมชาย สมชายมีความสุขกับการเลี้ยงแกะของเขา แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับการเลี้ยงแกะ จึงคิดเรื่องท้าทายด้วยการโกหกว่ามีหมาป่ามาโจมตีแกะของเขา ชาวบ้านได้ยินข่าวก็วิ่งมาช่วยเขา แต่เมื่อถึงที่ก็พบว่าไม่มีหมาป่าเลย สิ่งนี้กลายเป็นความสนุกสนานของเขา ในครั้งแรกทุกคนหัวเราะและกลับบ้าน แต่สมชายกลับทำเช่นนี้อีกครั้ง จนชาวบ้านเริ่มไม่เชื่อถือเขา และเมื่อหมาป่ามาจริง ๆ เขากลับไม่มีใครมาช่วยแม้แต่คนเดียว สมชายได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่าจากความผิดพลาดของเขา และเริ่มคิดว่าตนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากวันนั้น เขาตัดสินใจหยุดโกหก และเริ่มทำสิ่งดีๆ อย่างจริงใจ เขาไปช่วยเหลือชาวบ้านในหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่น ช่วยปลูกพืชผัก และซ่อมแซมหลังคาบ้านของเพื่อนบ้าน ทั้งนี้เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรตอบแทน เพื่อพิสูจน์ถึงความตั้งใจที่ดี บางคนยังไม่เชื่อใจเขาอยู่ แต่สมชายไม่ยอมยกเลิกความพยายาม การเวลาผ่านไป ชาวบ้านเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา และเริ่มกลับมาเชื่อใจสมชายอีกครั้ง วันหนึ่ง เมื่อหมาป่ามาถึงจริง ๆ ทุกคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงร้องของสมชาย พวกเขารีบออกมาช่วยเขาอย่างเต็มใจ เมื่อช่วยกันไล่หมาป่าจนพ้น หมู่บ้านจึงกลับมาเป็นที่สงบอีกครั้ง และสมชายได้รับความไว้วางใจคืนกลับ